สวัสดีนะคะ ชวนทำช่อเงิน สิบใบนะคะ ตัวนี้ เอ่อ ไม่ใช่สิบใบ เออ สิบใบถูกแล้ว อันเนี้ย ไม้เจ็ด ไม้เจ็ดนิ้วนะคะ ตัวข้างหน้า ตัวด้านหลังนี่ไม้แปดนิ้ว แปดนิ้วปักตามความเหมาะสมค่ะ ค่อยๆเรียงไปเลยนะคะ ค่อยๆเรียงไป หลังจากนั้นกระดาษ เขาลูกค้าขอสีฟ้า สีฟ้าแบบธรรมดา ปักสีฟ้าแบบธรรมดา อันนี้ก็เลยเอาตัวนี้ ฟ้าเนี่ย ใช้สองแผ่นนะคะ สองแผ่น ส่วนตัวนี้เป็นตัวประดับ หนึ่งแผ่น เป็นตัวลายนะคะ มันจะมีลายของเขา ตัดออกแล้วก็เอาแค่ซีกเดียวค่ะ แผ่นแรก แผ่นแรกกะระยะเอาเหมือนเดิมค่ะ กะระยะเอาเลยหรือจะวัดอย่างนี้ก็ได้นะ วัดเอา สูงต่ำวัดเอา แต่คราวนี้ ก็จะทำเหมือนเดิมคือกะระยะเอา ตรงนี้แหละ ไม่เยอะค่ะ ตัดออกไม่เยอะนะ ต้องการทำให้มันดูช่อใหญ่ๆแผ่นแรกตัดออกแล้วก็ตัดตรงนี้ออก นี่แผ่นแรก แผ่นที่สอง แผ่นที่สองก็คือ ให้ลงหน่อย ตัดออกจากกัน ซีกแรกตัดครึ่งค่ะ อันนี้ซีกแรกนะ ตัดครึ่ง ซีกที่สองพับสามส่วน ซีกที่สองพับสามส่วน พักไว้ก่อน เอาแผ่นแรกก่อนนะ แผ่นแรกแผ่นใหญ่ เอียงเข้ามา อันนี้จะกว้างหน่อยนะคะ ถ้าเป็นช่องเงิน ช่องเงินนี่คือหน้าเขาจะกว้างก่อน ถ้าไม่มั่นใจก็คือ เอาตัวนี้วางแล้วก็กะ กะระยะเอา นี่นะคะ แต่คราวนี้ อันนี้คือเคยชินแล้วก็เลย กะความกว้างออกได้ กว้างเยอะๆ กว้างเยอะๆเลย เนี่ย ไล่ออกไป เอาช่อที่เราเตรียมไว้วางค่ะ กะระยะให้สวยงามนะคะ ถ้าเรา ถ้าเราทำช่อตัวนี้แล้วอ่ะ มันจะง่ายตรงที่ว่า ไม่ต้องปักทุ่น นะ อันนี้คือข้อเสียที่ว่า ทำไมต้องติดกระดาษ มันจะหลุดนะคะ เพราะฉะนั้นที่ร้านนี้ก็คือจะใช้กระดาษพันตลอด เพราะว่าสกอตเทปเวลาติดกับโฟมไม่อยู่ อ่า เรียบร้อย ตรงนี้นะ การระยะเข้านะคะ การระยะสูงต่ำให้พอดีนะคะ จับพับไปด้านหลัง จับพับไปด้านหลังนะคะ ตรงนี้ ไม่มั่นใจก็หนังยางตรงนี้เลยนะคะ หน้าเขาหน้ากระดาษเขาจะกว้าง ซึ่งกว้างๆเลย ลูกค้าบอกชอบเรียบๆธรรมดา หลังจากนั้นก็คือตัวที่ตัดสอง ตัวที่ตัดสองตัวนี้นะคะ ค่อยๆเอียง เอียง สี่สิบห้า องศา วางในตำแหน่งที่พอเหมาะนะคะ จับเข้า อีกซีกหนึ่งค่ะ เอียงให้พอเหมาะพอดีนะคะ จับแล้วดันเข้าอย่างเงี้ย เนี่ยนะ หน้าเขาจะได้ละ ต่อไปเป็นตัวนี้ ซี่ที่สองของแผ่นที่หนึ่ง จับมา พับเข้าหากันแล้วก็วางนะ แบบนี้ คราวนี้ตัวนี้จะติดก่อน จะพันข้างล่างนะ เดี๋ยวตัวนี้ก่อน สามส่วนก่อน ตัวที่ตัดสามส่วนอันแรก ชิ้นแรกก่อน เข้ามา อันที่สอง ตัวที่เราตัดสามส่วนนะ จับเอียงเข้ามา เป็นแบบนี้นะ แผ่นที่หนึ่งส่วนที่สองตัวที่เหลือค่ะ ติดด้านล่าง ส่วนที่สองของแผ่นที่หนึ่งอะ จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ มันจะมีอยู่สองแผ่น เก็บงานนะคะ ด้านล่าง หลังจากนั้นก็คือเพิ่มตัวนี้ให้ลูกค้าค่ะ เป็นลายลาย หาลายที่ชอบนะคะ อันนี้จะตัดสาม จะตัดสามส่วนนะคะ ถ้าตัดสองส่วนมันจะใหญ่ ต้องการให้มันดูเล็กๆพอดีอะค่ะ ตัดสามส่วน เลือกลายที่ชอบนะคะ เลือกลายเลือกสีให้เหมาะกับช่อของเรา อ่ะ เลือกสามส่วน ลายเขา สวยงามเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ลายขวางนะ ไม่เอา เอาลายนี้ เข้าด้านใน ด้านข้าง เข้าด้านข้างแทน ต้องการให้ดูหนาค่ะ ก็เลยเพิ่มตัวนี้เข้ามา ไม่ได้พับแบบอื่นนะ ลูกค้าบอกขอเรียบเรียบ ตัวนี้ จะเข้าขึ้น ตัวซิกที่สาม เรียบร้อย ต้องการให้มันหน้าเขาดูมีลูกลายหน่อย แค่นี้ธรรมดา เลือกโบที่ชอบเลย สีฟ้า ฟ้า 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 อืม เรียบร้อยค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ช่อธนบัตร ปักดอกไม้หน่อย ลืม โทษที ดอกไม้สักสองดอก ปักลงด้านในนะ ด้านในข้างล่างอ่ะ ด้านล่างของช่อเขา โอเคค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ